มาทำกะเพราลูกชิ้นเนื้อจากของในเซเว่นกันครับ
ซื้อของครบแล้วก็มาเริ่มทำกันเลยกระทะใส่น้ำมันและเจียวกระเทียมกับพริกให้หอมก่อนนั้นก็ใส่พระเอกของเราลูกชิ้นเนื้อนำชัยให้เข้ากันเลยครับ
ตั้ง จาก ผัด
กลิ่นเนื้อหอมมากจากนั้นก็ปรุงรสตามใจชอบได้เลยให้เข้ากันแล้วปิดท้ายด้วยใบกะเพราครับต่ออีกนิดหน่อยก็พร้อมรับประทานแล้วครับ
จาก คน ผัด
เสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยน่ากินมากมาชิมรสชาติครับไปครับคำโตๆ อืมอร่อยเลยรสชาติเนี่ยเผ็ดกำลังดีเลยครับหอมกลิ่นกะเพราลูกชิ้นเนื้อเนี่ยนุ่มเด้งแล้วก็หอมกลิ่นเนื้อมากๆเฮ้ยครูว่าลูกชิ้นเนื้อเอามาผัดกะเพราอร่อยมากๆเลยครับถ้าเป็นลูกชิ้นเนื้อเนี่ยต้องยกให้นำชัยเลยครับเขาดังมานานมากแล้วก็มีตราฮาลาลด้วยเอาจริงๆป้าโคว่าแค่นำไปเวฟแล้วกินเปล่าๆเนี่ยก็อร่อยละครับเนี่ยแค่ฉีกออกมากลิ่นเนื้อก็หอมขึ้นมาเลยครับแล้วชิ้นเข้ามาแบบพอดีคำเลยครับ หอมกลิ่นเนื้อนุ่มเด้งข้างในเป็นแบบนี้เลยครับอร่อยเพื่อนๆไปลองนะโคกแนะนำเลยกินเปล่าๆก็อร่อยแล้วสะดวกมากๆหาซื้อได้ง่ายๆที่เซเว่นทุกสาขาเลยนะครับเพื่อนๆมีใครชอบกินกะเพราลูกชิ้นแบบโค้กบ้างฝากคอมเมนต์บอกโค้กหน่อยนะครับ